Drop it.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับแบงค์ SNS Channel วันนี้เราก็มาเปิดคลิปบนรถกันอีกแล้ว มันด้วยแบบว่าสถานการณ์แบบฉุกละหุกฉุกเฉินนิดนึง เราก็มาอยู่กับเพื่อนผมนะครับท็อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผู้ขายครับผม
ผมแบงค์ครับ ผู้เสพครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็คือท็อปเขาชวนเราไปห้างกับ Outlet อีกที่หนึ่งผมก็โอยโอยรถสะเทือน ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันว่า ไอห้างที่เราจะไปคือที่ไหนนะ
อืม เป็นคล้ายๆเซ็นทรัลนะครับ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าเดอะมอลล์เฉยๆครับ ที่คอนคอร์ดครับผม
อ๋อที่คอนคอร์ดก็เราจะพาไปดูบรรยากาศการเมืองเมืองคอนคอร์ดนี่ก็เป็นเมืองของเขาเรียกว่าอะไรเมืองคนมีเงินเนาะก็จะ
ประมาณนั้น
บรรยากาศแบบ หรูๆไฮโซกว่าที่เคยพาไปนิดนึง กับอีก outlet หนึ่งอันนี้ก็ชื่อว่า Livermore ก็ Livermore เออไม่ต้องมีเสียงตัว R
เออ
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงไปกันครับ
ไม่มีไล่ทางเนี่ย
อ่าฮะเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ระหว่างทาง เดี๋ยว ท็อปจะพาไปซื้อไก่ให้แม่ เพราะว่าไก่ให้แม่ท็อปนะ <laughs> เขาเป็นลูกกตัญญูฮะ กลัวคุณแม่ไม่มีอะไรกินวันนี้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน อันนี้ร้านชื่ออะไรนะ
Release
Rarings สำเนียงต้องมาด้วย
Release
เป็นไก่ทอดยังไงอะครับ
อ่ะ อืม
มันเป็นไก่ประมาณไหน
เป็นไก่สดแม่ไปทอดเอง
อ๋อ <laughs> มึงมาซื้อทำไมเนี่ยฮัลโหล เนี่ยก็จะเดินไปร้านนะ อ๋อ อยู่ไหนนี่ มันเป็นเหมือน shopping mall อีกอันนึง Leary's นี่นะครับ แล้วเราก็เดินมาถึงบัสถึงอะไรหรอ <laughs> มาถึงโซนที่จะเลือกไก่ เอาอะไรไป
ปีไก่ครับ
ไหนฮะ เขาขายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปีกไก่ ราคาเท่าไหร่อันนี้
ชามละ2เหรียญ98ครับ
2 เหรียญ 98ก็ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ
ประมาณ90 บาท
ฮะ
ประมาณชามละ90
90
บาทของบ้านเรา
เออ 90 บาท พาวก็ พาวหนึ่งก็ประมาณครึ่งโลได้ไหม
ประมาณ
ประมาณครึ่งโลก็ประมาณ90 บาท ก็จะได้เป็นปีกไก่ มันซื้อไก่สดไปให้แม่ทอดเองจริงๆด้วยฮะ ผมคิดว่าจะมาซื้อแบบไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาจ่ายตังค์นะครับ แต่ว่าพิเศษกว่าที่อื่นคือ เรามาเครื่องจ่ายด้วยตัวเอง
ครับไม่เสียเวลาด้วย
ใช่ ก็สแกนตรงนี้ ราคาขึ้นตรงนี้
ก็ของวาง
ใส่บัตรตรงนี้ เอาของวางตรงนู้น ก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ก็มารอท็อปเอาของให้คุณแม่ ก็ระหว่างรอก็ น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นโซนบ้านท็อปนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าบรรยากาศของโซนบ้านที่เนี่ยเขาดูเป็นยังไงกัน แต่ผมว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นมันสวยมากจริงๆ เดี๋ยวไปดูกัน เอานะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึง shopping mall แล้วที่คอนคอร์ดอ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
เราเข้ามาแล้วนะฮะ คือแบบเป็นโลกซอมบี้เหรอ
ตอนนี้ร้านยังไม่เปิด100%ครับเพราะว่า
อืม
สถานการณ์โควิด -19 ยังแบบว่าไม่ค่อยโอเคก็จะมีแต่พวกแบบขายแฟชั่นที่เปิดอาหารก็ยังปิดบ้างแล้วก็เครือข่ายโทรศัพท์นี่ปิดแน่นอน
อืม
ไม่มีคนมาจ่ายแน่นอน
โอ้ก็คือเหมือนอยู่ในโลกซอมบี้อะฮะ ที่นี่ร้าง
ดูผู้คนเบาบางจะเบาบางกว่าปกติ
ใช่มาดูบรรยากาศกัน คือคนเบาบาง ใช่ไหม
เออเออใช่คนช้อปปิ้งเบาบางเพราะว่าคนไม่มีกำลังที่จะช็อปไงตอนเนี้ยไม่ค่อยมีงานมีการทำมันก็เลยเบาบางแบบนี้
อืม คือแบบอย่าว่าแต่เงินมาช้อปปิ้งเลย บางทีแค่เงินจะกินยังลำบากแล้วตอนนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ ทุกวันนี้ยังขอพ่อแม่เลยแต่ว่าพ่อแม่ไม่ให้
ขอแล้วนะ
เออแต่เขาไม่ให้
ไม่ใช่ไม่ขอนะขอแต่ไม่ได้
เออเขาไม่ให้
เฮ้ยชีวิตเศร้า
เออ
นี่ก็เดินมาเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเหงาอะ
ครับ
เหงาแบบ ก็นะ หวังว่าทุกอย่างมันจะจบเร็วๆนี้
อยากวันหนึ่งแบบฝากแม่ซื้อของไงแม่ฝากแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเออแม่ซื้อมาม่ากลับมาให้
เออ มุกอะไรของมึง ฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวได้มาม่าโอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ หลายๆร้านตอนนี้ก็ต้องจัดว่าเฮ้ย
นี่ไง แจ็คเก็ต TikTok
แจ็คเก็ต TikTok หลายๆร้านก็เฮ้ยเข้าไปดูได้ปะ เฮ้ยเข้าไปดูกัน คือแบบทุกคนตอนนี้คือเข้ามาอยู่ในร้านร้านหนึ่งนะฮะ แล้วผมค่อนข้างจะ บ้าเล่น TikTok ตอนนี้แล้วมาเจอนี่ แจ็คเก็ต ไม่รู้อะผมว่ามันโอเคนะ ดูดีมากเลย แต่แบบว่าเราเข้ามาในนี้แล้วไม่มีใครสนใจเรา อาจจะต้องเดินไปถามราคาเขา โอเค มันก็เหมือนเป็นเสื้อผ้าแบบ street หน่อยๆ คือที่นี่เขากำลังฮิตแบบทรงอย่างเงี้ย hoodie มี hood เอาผมจะซื้อสักตัวดีกว่า ฮะ
อะไรแบบอย่างหนึ่งที่ว่าเราเป็นคนเอเชียไม่เชิงเหยียดแต่ก็คือแบบไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรใช่ใช่
เขาจะไม่ค่อยสนใจเราอ๋อ ก็ตอนแรกว่าจะซื้อเนาะ แต่คือ กูไปก็ได้
อืม ไม่ค่อยสนใจหรอก
อือฮะ
ดูไม่ค่อยมีตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อือฮึ โอเคครับ ไม่มีตังค์
หมายถึงกูเนี่ย
<laughs> เรารวยนะจริงๆแล้วรวย
เออรวยแต่เขือ
<laughs> เฮ้ยมึงนี่มัน ตัดมุกกูหมดเลย โอ้ดูจอแดน 13
เดี๋ยวมีร้าน sex toy นะครับเปิดหน้า
เฮ้ยมีเหรอ
มี
ไปดูกัน เดี๋ยวจะให้ ท็อปพารีวิวร้าน sex toy
โอ้โห VIP member ครับ
VIP member ด้วย
หยอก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 
อยากได้จิ๋มกระป๋องนะต้องทำไงครับพี่
โอ้โห
ช่วงนี้ของขาดมาก
อันที่ซื้อไปแล้วใช้ครับ
<laughs>
อ่ะ
เดี๋ยว
เอาให้รอดก่อนเอาให้รอดก่อน
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้ล้างเลย
โอ้ย หยอกเขาหยอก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 
หยอกหยอกให้หยอก และนี่นะฮะ เราก็มาถึงแล้วร้าน Sex Toy แต่คืออย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือเขาเป็นร้านขายเสื้ออยู่ข้างหน้าใช่ไหมอันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย
อืม
เฮ้ยกูตื่นเต้นมากมันเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับแต่ว่า ครับนี่ข้างหน้าคือแบบเหมือนขายเสื้อธรรมดาแต่ว่าถ้าฉากลึกๆเข้าไปเนี่ย
ใช่
จะเป็นข้างใน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องของเล่นนะกลัวช่องบินมากเลยช่องยังไม่ดังแต่กลัวบิน เดี๋ยวประมาณนี้แหละที่ทุกคนเห็นกัน อาจจะถ่ายมาเยอะมากเลยแต่อาจจะเอาลงได้ไม่หมดทุกส่วนนะฮะ ก็อาจจะเห็นอะไรแวบๆแพมๆอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บแวบๆนี่ก็สายแบบ โซ่แส้กุญแจมือ เออโอเคฮะ ตื่นเต้นมาก เอาจริง เมื่อกี้แต่เราก็ออกมาแล้วก็สรุปเข้าไปดูเฉยๆ ผมไม่รู้ว่า
เข้าดูเฉยๆดูหน้ากูได้
<laughs> เอาหน้าเอาหน้าโอเค ก็คือก็ไม่รู้ว่าภาพข้างในอ่ะผมจะลง YouTube ได้ไหม กลัวช่องติดเหลืองเนาะ
เข้าไปดูเฉยๆก็คัดหลังอ่ะ
ใช่ เดี๋ยว <laughs> มันได้ของมา มันได้ของมา แต่เราไม่อยากโชว์นะ ก็แบบอะไรที่แบบ อย่างนี้อย่างนี้ได้ ประมาณนั้น ก็คือ <sighs> ก็ประมาณนี้ครับโอ้ตื่นเต้นจริง ไม่เคยเข้าร้านนี้เลย แต่ก็คือมันก็ดีนะครับ ถ้าแบบว่าบางทีใครเหงาหรืออะไรเงี้ยไปซื้อของแบบนี้มาอยู่กับตัวเองเนาะก็จะได้ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปข่มขืนไปฆ่าใครที่เป็นคดีคดีกัน ควรจะสนับสนุนนะเมืองไทยอ่ะ ที่นี่เขาก็มีร้านอยู่ในห้างอย่างนี้เลย
ใช่ คือประเทศมันควรจะเสรีได้แล้วของแบบเนี้ย
ใช่
เออ ลดเขาเรียกว่าปัญหาการข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันช่วยได้ไง
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่ก็ควรจะสนับสนุนแล้วมันก็ไม่ได้ผิดศีลธรรมนะ เอาจริง ๆ แล้วอ่ะ เอาจริง ๆ ก็อยากให้เปิดใจนะครับ
เออ
คนยุคใหม่เนาะ
ไม่ใช่บอกอะไรเมืองพุทธเมืองพุทธโอ้โห Pornhub Premium Account for free เนี่ยนะ ไทยแลนด์โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าประเทศเราอ่ะอันดับหนึ่งนะเว้ยที่เข้า Pornhub มากสุดในโลกคือประเทศไทยนะ
ปลดปล่อยไง
ปี2020ที่ผ่านมาเนี่ย
คือญี่ปุ่นเขาทำหนังโป๊เยอะสุด ประเทศเราดูเยอะสุดครับ
สุดจัดตลาดบัวครับผม
<laughs> โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะไปกันต่อ เดี๋ยวไปกันเอาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เรามาถึงที่ไหนนะ
อ่า ที่จริงแล้วอ่ะมันอยู่ที่เมืองริเวอร์มอลครับแต่ว่าชื่อจริงๆอ่ะคือแบบซานฟรานซิสโกพรีเมียมเอาท์เลท
อ่า อ
เออมันืให้ชื่อนี้มาอารมณ์ประมาณว่าแบบเป็น
ม
outlet ของซานฟรานแต่คือมันไม่ได้อยู่ในซานฟรานเนี่ย
ใช่มันอยู่ที่เมืองลิเวอร์มอร์
มันอยู่ริเวอร์มอลออกมาแบบเป็นชั่วโมง
ใช่ ก็ดีฮะ บรรยากาศดีมาก คือถ้าถ่ายให้ดูคือจะเห็นว่ามันมีความหรูหราหมาเห่าอยู่ที่นี่
อืม classy
ใช่ high class สุดๆ บ้านเราเรียกอะไรนะ ไฮโซ
ก็ไฮโซครับไฮโซไฮโซ
ไฮโซ ไฮโซ บ้านเราเรียกไฮโซ แต่ผมเล่นไฮโลนะ แฮ่
หนาวเลย
เออ เย็นๆอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน โอเคเราโดนแอบถ่ายอยู่ข้างหลังนะฮะ ก็ วันนี้ก็พากันมาช็อปที่นี่นะครับ Outlet ที่ San Francisco Premium Outlet นะครับ คือถ้าใครมาที่อเมริกาเนี่ยผมก็แนะนำนะฮะ เพราะว่าการที่คุณจะไปซื้อของที่ไหนเนี่ยถามว่าช็อปดังๆมันก็ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามาที่นี่เราก็จะได้ของดีแล้วก็ของถูก คือมันก็เหมือนกับเมืองไทยแหละ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะเดี๋ยวนี้ช็อปหลายๆช็อปตอนนี้ลดกระจายเลยดูอย่างนะตรงนู้นเห็นไหม เซลล์ 50% off ค่อนข้างที่จะแบบว่าคุ้มค่าฮะ คือ ถามว่าซื้อของราคาเต็มก็ดีดูรวย แต่ว่าถ้าซื้อของถูกแล้วดีดีกว่าหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมาก็ผม ปักหมุดพิกัดไว้ให้ตรงนี้ก็คือ San Francisco Premium Outlet Livermore นะฮะ ก็มาเที่ยวกัน มันก็เป็นสถานที่ที่ ควรจะมาชมกัน มันก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สวยดี แล้วก็ได้มาช้อปปิ้งด้วยมาซื้อของเนาะ ก็มีโอกาสไว้ก็มากันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วจากที่ไปช้อปปิ้งแล้วก็ดูบรรยากาศหลาย ๆ ที่มานะฮะสำหรับใครที่ดูแล้วชอบดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมแล้วก็ท็อปฮัลโหล ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากให้ท็อปมา ถ่ายด้วยกันอีกก็เม้นไว้นะฮะเดี๋ยวเรา
โอ้โห ครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้วาร์ปท็อปก็เม้นมานะฮะเดี๋ยวไปวาร์ปให้
ครับปักตะไคร้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ปักตะไคร้เดี๋ยวพายุเข้า
บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนที่ติดตาม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย